หมามันติดหมาหมาหมา หมาหมาหมา
ไม่ร้องไม่ร้องถ่ายวิดีโอ
อู้ อีมดกัดกัดใหญ่อีมด
น้องเพลง
มด
มาดีขึ้นแล้วไงหัวฟาดไป
มันมึนมานานนี่พอหัวควาดจะหายมึนไปเลย
เพลง
เฮ้ งึกงึกงักงัก เส้นตื้น ไม่ได้ไปนานแล้ว
เอาไม่ได้ โทรศัพท์พ่อเออ ใหญ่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  แม่บอกให้ใหญ่ใหญ่สิ แม่บอกให้ใหญ่ใหญ่สิ
เยอะใหญ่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 กันใหญ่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 เรียกยายคะ เรียกยายกันยาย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 กันยายเรียกพ่อยายกันดิ
ใหญ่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 
เรียกพ่อยายกัน
ใหญ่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 
อ้าว หมากินปลาเปล่าเนี่ย